อัปเดตฝนฟ้าอากาศ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ประเทศไทยตอนบนมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนโดยทั่วไป ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้น หลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนอง หรืออยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง ส่วนเกษตรกรควรเตรียมตัวป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตร และสัตว์เลี้ยงของท่านด้วย รวมทั้งดูแลสุขภาพในช่วงที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไว้ด้วยค่ะ สำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามัน ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย มาอัปเดตพื้นที่เสี่ยงฝนกันเลยค่ะ ภาคเหนือจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป จะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ มีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง เน้นเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ลำปาง น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคกลางจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป จะมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรงบางแห่ง เน้นนครสวรรค์ อุทัยธานี อยุธยา ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ภาคตะวันออกจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป จะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ มีลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางแห่ง เน้นเลยหนองคาย อุดรธานี หนองบัวลำพู ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด โคราช บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคตะวันออกจะมีอากาศร้อนทางตอนบนของภาค จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ มีลมกระโชกแรงบางแห่ง เน้นนครนายก ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี จันทบุรี ตราด ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ เน้นเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ภาคใต้ฝั่งอันดามันจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ เน้นภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล กรุงเทพและปริมณฑลจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง คลิปนี้แอดมินลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ